สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ห้าโมงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เช่นเคยนะคะป้าอรก็มาชำข้าวนะคะ เช่นเคย เมื่อเช้าก็โทรลาหัวหน้าอีกนะคะ ลางานชำข้าวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะ ที่ป้าอรชำนะคะ ชำข้าว ที่ร่องกลางไม่มีก็ชำเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ชำเรียบร้อยแล้วเด้อ ด้วยก้าที่ป้าอรถอนมานะคะ ก็ใส่ไม่เยอะนะคะใส่ไม่เยอะ สองกีบสองกีบนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าก้าเป็นก้ากีบเนาะ เดี๋ยวพามาดูนะคะวันนี้ อัปเดตล่าสุด ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ล็อกนี้ก็ที่คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนี่เป็นล็อกที่สองนะคะ ก็เสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ฝนก็มาตกใส่อีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าป้าอรชำและป้าอรก็อัดน้ำเลยนะคะสังเกตได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อัดน้ำเลย อัดน้ำไว้เรียบร้อยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกนะคะ ก็รอลุ้นนะคะว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นี่นะคะอันนี้ล็อกที่สองเนาะ เดี๋ยวล็อกแรกนะคะมาดู ฝนก็ตกแรงด้วยนะคะวันนี้ก็ นี่นะคะล็อกล็อกแรก ชำเรียบร้อยแล้ว โอ้ลีโอมาตามแม่แล้วนู่น มาตามแม่แล้ว อะลีโอจะไปไหนลูก ลีโอจะไปไหนเอ่ย แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ฝนตกน้องลีโอไปหลบอยู่เถียงนา เพิ่งลงมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนก็ไล่ให้ไปนอนอยู่เถียงนาผุ่นฝนตกแห้ง มาใหายอีฮิอีฮิอยู่พ่อแม่พี่น้อง น้องลีโอข่อย โอ้วิ่งมาแล้ว โอ้โห <laughs> ไปเที่ยวไหนมาฮะเที่ยวไหนมาลูกโอ้ยไหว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 โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาโอ้ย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 ไม่เอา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 รัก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 ดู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 แม่ให้ เอฟ ซี ดูก่อนดูดิเนี่ยโอ้ยมากับมาอ่อนไงเลยแม่ บักอันนี้ ฮะ อันนี้ล็อกที่สามเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ล็อกที่สามนะคะล็อกที่สาม ที่ป้าอรชำวันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็มาตกใส่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้เนาะ มายุ้มตาบสวงแม่ไปไปไป ยุ้มตาบสวงแม่เจ็บเลย อีโอนี่ ล็อกที่สามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ต้นกล้านะคะสองต้นนะคะสองต้น นี่นะคะ สองต้นสองต้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นเด้อว่ามันจะขึ้นงามหรือไม่งาม ล็อกที่สามล็อกที่สาม ฝนตกแห้งไหม ต้นเขาสงสัยต้นเขาฟูก็มี สังเกตได้พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวถ้าป้าออนว่างๆป้าออนก็สิ ลงไปงุ้มซ้าวขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังซ้ำบ่ทันได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือนี่ก็เรียบร้อยเด้อ ล็อกนี้เรียบร้อยแล้วล็อกที่สามนี่ เรียบร้อยแล้วนี่น้ำไหลที่สุดเลยนี่ ปานทะเลนี่ แล้ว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  เนี่ย เมื่อวานนี้ป้าออนเป่งน้ำนะคะวันนี้ปิดก่อน แต่ถ้าฝนตกไม่หยุดอีกนะคะป้าออนก็จะเป่งออกนะคะเป่งบอก เป่งออกไปใส่หน้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยน้ำไปใส่หน้าเพิ่น นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดิบเลยพ่อแม่พี่น้องบางต้นก็ลิบ ใจหนึ่งป้าออนก็อยากเป่งน้ำออกอยู่ เดี๋ยวค่อยเป่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทาเบิ่งก่อน ถ้าฝนบ่ตกมื้อแลงนี่ก็ ส่งสิบ่เป่ง ถ้าแม่นฝนตกมื้อแลงนี่ก็ส่งสิมาเป่งแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเป่งน้ำออกเนาะค่ะเนาะ ต้นเขามันจะได้ แทงยอดขึ้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วล็อกที่สาม ล็อกใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ล็อกนี้ใหญ่นะคะล็อกนี้ใหญ่ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ รอลุ้นว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ ก็ถัดต่อไปนะคะก็ ล็อกที่สี่นะคะล็อกที่สี่เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูนะคะ มาดูล็อกที่สี่เด้อพ่อพี่น้อง นี่นะคะล็อกที่สี่ วันนี้ป้าออนก็ชำ ก็ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ เพราะว่าไปเป่งน้ำออกนะคะออกน้ำ เป่งน้ำออกนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลึกมากเลย กล้ากล้าแท่งลงไปกระลิบพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ป้าออนก็ไปเป่งอยู่มุมผลเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ที่ป้าออนเป่งน้ำนะคะ เป่งน้ำ นี่ค่ะ เป่งน้ำน้ำกำลังไหลออกอยู่พ่อแม่น้อง ก็ลงล็อกนี้นะคะเป็นล็อกที่ห้า ล็อกที่ห้านะคะนี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ชำตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะปล่อยตามมุมนี้นะคะ ตามมุมนี้ลงไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าส่วนมากน้ำก็จะอยู่ในมุมมุมนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ต้นกล้าที่ป้าออนถอนมาก็สั้นแล้วนะคะสั้นแล้ว ปลายหลีบแล้วหลีบปลายแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลือก็ประมาณสิบมัดนะคะที่เหลือ ที่ป้าออนไปถอนมานะคะวันก่อนนะคะ ก็ได้สามวันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าออนก็จะชำข้าวก่อน ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ประมาณหกโมงป้าออนถึงจะกลับนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะทุกคนมาชำข้าวช่วยป้าออนเด้อ ชำไปเรื่อยๆรอน้ำลดนะคะก็จะไปเอาก้านะคะ สั้นๆมาชำอยู่ล็อกกลางนะคะพ่อแม่พี่น้อง นะตรงนี้นะคะลึกนะคะตรงนี้ลึก ก้าก็จะใช้ยาวหน่อยนะคะเนี่ยเหลืออยู่มัดนึงนะคะยาวสุด ยาวสุดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนก็จะแกะเอานะคะแกะเอา ไม่อยากจะดึงนะคะกลัวขาดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ขาดแล้วก็กลัวก้าจะสั้นนะคะเพราะว่าน้ำตรงนี้มันลึกพ่อแม่พี่น้อง แกะเอาแกะเอา นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาดูเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็เสร็จแล้วนะคะ มุมนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปต่อมุมนู้นนะคะ มุมที่ป้าอรเป่งน้ำนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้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  มีแต่หมักหินไหม